สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสารในปฏิกิริยาเคมี หลังจากเรียนวิธีการดุลสมการเคมีมาแล้ว สมการเคมีที่ดุลแล้วนั้นจะทำให้ทราบความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสารในสมการเคมี โดยข้อมูลที่ทราบได้จากสมการเคมีที่ดุลแล้ว คือ หนึ่ง จำนวนโมลของสารทั้งหมดในปฏิกิริยาที่พอดีกันแล้วได้ผลิตภัณฑ์ขึ้น คือตัวเลขหน้าสูตรเคมี สอง มวลของสารทั้งหมดในปฏิกิริยา จะได้จากมวลกรัมของสารเท่ากับจำนวนโมลของสารคูณด้วยมวลโมเลกุล สาม ปริมาตรของแก๊สที่ เอส ที พี ได้จากปริมาตรของแก๊สที่ เอส ที พี เท่ากับจำนวนโมลของสารคูณ ยี่สิบสองจุดสี่ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร สี่ จำนวนอนุภาค โมเลกุล อะตอม ไอออน คิดจากจำนวนอนุภาคเท่ากับจำนวนโมลของสารคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาค ตัวอย่างสมการเคมีไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเกิดผลิตภัณฑ์เป็นน้ำ และสมการเคมีนี้ดุลแล้ว จากสมการเคมีทำให้ทราบว่าไฮโดรเจน สอง โมลเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจน หนึ่ง โมลได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำจำนวน สอง โมล น้ำหนักกรัมของสารในสมการเคมีหาได้จากความสัมพันธ์จำนวนโมลเท่ากับมวลของสารหารด้วยมวลโมเลกุลดังนั้นน้ำหนักกรัมของสารจะได้จากจำนวนโมลคูณด้วยมวลโมเลกุลทำให้ทราบน้ำหนักกรัมของไฮโดรเจนออกซิเจนและน้ำเท่ากับ สี่ สามสิบสอง และ สามสิบหก ตามลำดับจำนวนโมเลกุลหาได้จากความสัมพันธ์โมลเท่ากับจำนวนอนุภาคของสารหารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสามดังนั้นจำนวนโมเลกุลของสารจะได้จากจำนวนโมลคูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ทำให้ทราบจำนวนโมเลกุลของไฮโดรเจนออกซิเจนและน้ำ ปริมาตรของสารที่ เอส ที พี หาได้จากความสัมพันธ์โมลเท่ากับปริมาตรของสารสถานะแก๊สหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ดังนั้นปริมาตรของสารจะได้จากจำนวนโมลคูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ทำให้ทราบปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนออกซิเจนและน้ำ ตัวอย่างสมการเคมีต่อไป เฮกเซนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเกิดผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ และสมการเคมีนี้ดุลแล้ว จากสมการเคมีทำให้ทราบว่าเฮกเซน สอง โมลทำปฏิกิริยากับออกซิเจน สิบเก้า โมล เกิดผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ สิบสอง โมล และน้ำ สิบสี่ โมล มวลกรัมของสาร หาได้จากความสัมพันธ์โมลเท่ากับมวลของสารหารด้วยมวลโมเลกุล ดังนั้นมวลกรัมของสารจะได้จากโมลคูณด้วยมวลโมเลกุลทำให้ทราบมวลกรัมของเฮกเซนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หกร้อยแปด ห้าร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบสอง กรัมตามลำดับ จำนวนโมเลกุลหาได้จากความสัมพันธ์โมลเท่ากับจำนวนอนุภาคของสารหารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ดังนั้นจำนวนโมเลกุลของสารจะได้จากจำนวนโมลคูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ทำให้ทราบจำนวนโมเลกุลของเฮกเซนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ปริมาตรของสารที่ เอส ที พี หาได้จากความสัมพันธ์จำนวนโมลเท่ากับปริมาตรของสารหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ดังนั้นปริมาตรของสารจะได้จากโมลคูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ทำให้ทราบปริมาตรของแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อสังเกตการหาปริมาตรของสารที่ เอส ที พี หาได้เฉพาะสารที่มีสถานะแก๊สเท่านั้น ต่อไปจะเป็นการคำนวณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสารในสมการเคมี ตัวอย่างสมการเคมีแบเรียมคลอไรด์หนึ่งโมลทำปฏิกิริยากับซิลเวอร์ไนเตรตสองโมลเกิดผลิตภัณฑ์เป็นแบเรียมไนเตรตหนึ่งโมลและซิลเวอร์คลอไรด์หนึ่งโมล โจทย์ถามว่าจะต้องใช้แบเรียมคลอไรด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ปริมาตรเท่าใดจึงจะได้ตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กรัม จากสมการเคมีการเกิดซิลเวอร์คลอไรด์สองโมลจะใช้แบเรียมคลอไรด์หนึ่งโมล เปลี่ยนโมลของซิลเวอร์คลอไรด์ให้เป็นกรัมจากโมลเท่ากับมวลของสารหารด้วยมวลโมเลกุล มวลสารเป็นกรัมของซิลเวอร์คลอไรด์เท่ากับสองโมลคูณมวลโมเลกุลของซิลเวอร์คลอไรด์ได้สองร้อยแปดสิบเจ็ดกรัม จะได้การเกิดซิลเวอร์คลอไรด์สองร้อยแปดสิบเจ็ดกรัมจากการใช้แบเรียมคลอไรด์หนึ่งโมล เทียบบัญญัติไตรยางศ์ จากโจทย์ ถ้าซิลเวอร์คลอไรด์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้ากรัมจะใช้แบเรียมคลอไรด์ตั้งคูณหารจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า โมล โจทย์ถามว่าจะต้องใช้แบเรียมคลอไรด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ปริมาตรเท่าใด แบเรียมคลอไรด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์คือแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดห้า โมลอยู่ในสารละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เทียบบัญญัติไตรยางศ์ จากการคำนวณหาปริมาณแบเรียมคลอไรด์ที่ต้องใช้ ศูนย์จุดสองห้า โมลจะใช้สารละลายตั้งคูณหารจะได้เท่ากับ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบคำถามจากโจทย์ ดังนั้นใช้แบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ปริมาตร ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรจะเกิดตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กรัม